สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอัจฉริยะร้องสอบปมคราบเลือดบนสปีดโบ๊ทยันมีคลิปแม่เชื่อถูกฆาตกรรมวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่สำนักงานอัยการภาคหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์พานางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดายื่นหนังสือถึงอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือไม้หลังนายอัจฉริยะอ้างว่าทีมงานตัวเองพบคราบเลือดบริเวณเบาะด้านขวาของหัวเรือนายอัจฉริยะกล่าวว่าได้รับมอบอำนาจจากนางพนิดาให้ยื่นข้อเรียกร้องทั้งหมดแปดข้อหลักๆคือให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมตรวจหาคราบเลือดบนเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุอีกครั้งพร้อมให้ตรวจสอบพยานหลักฐานในคดีแตงโมในบางประเด็นซึ่งหากมีความโปร่งใสจริงจะต้องตรวจสอบได้โดยระยะเวลาไม่ใช่ปัญหาจะไม่ก้าวล่วงการทำงานของอัยการภาคหนึ่งสำหรับคดีอาจจะเลื่อนสั่งฟ้องออกไปจากเดิมวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้จนกว่าจะครบกำหนดสั่งฟ้องได้ส่วนตัวเชื่อว่าอัยการภาคหนึ่งมีความตรงไปตรงมาที่สุดที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยจึงจะให้เวลาพิจารณาเต็มที่นายอัจฉริยะกล่าวว่ายืนยันว่ามีวิดีโอที่พบคราบเลือดอยู่จริงซึ่งประชาชนก็สงสัยว่าเหตุใดเรือลำนี้จึงสะอาดมากและทำไมถึงนำเรือไปจำลองเหตุการณ์ทั้งที่มีสารปนเปื้อนจากการถอดใบพัดเรือและประเด็นอื่นๆจากนี้จะไปขอผลการชันสูตรศพแตงโมเบื้องต้นกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมหลังไปขอจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีมาแล้วไม่ได้ทั้งนี้เนื่องจากผลการตรวจครั้งแรกจะทำให้ทราบข้อมูลการเสียชีวิตของแตงโมที่ชัดเจนขึ้นแต่ผลการตรวจที่มีการแถลงไปก่อนหน้านี้เป็นข้ออภิปรายเรื่องบาดแผลเท่านั้นด้านนางพนิดากล่าวว่าวันนี้เดินหน้าต่อสู้ทวงความยุติธรรมให้ลูกสาวเต็มที่และวันนี้เข้มแข็งขึ้นมากที่ผ่านมายอมรับว่าเคยไปขอความช่วยเหลือจากทนายแต่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือยืนยันมั่นใจในหลักฐานของทีมงานนายอัจฉริยะและยังเชื่อว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมส่วนประเด็นเรื่องของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก แตงโมที่โพสต์คลิปเสียงเบิร์ดนั้นยังไม่ได้เปิดฟังและไม่ขอออกความเห็นรวมถึงยังไม่ได้คุยกับเบิร์ดแต่เชื่อว่าเบิร์ดเป็นคนดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ